พยัคฆราชซ่อน เล็บ ภาคสองเล่มที่สองตอน รุดมาพร้อมหน้า เวลาเดือนเจ็ดอากาศที่นอกด่านร้อนอบอ้าว มาดแม้นเป็นเช่นนั้นการฝึกไพร่พลยังดำเนินในสนามฝึกซ้อมฝีมือ ทั้งหมดหลั่งเหงื่อโทรมกายแต่ยังเคลื่อนไหวตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชาหากว่าชักช้าเฉื่อยชาแส้หนังจะหวดลงยังศีรษะเส้นทางสายไหมทางทะเลของแดนเหลียวตงก็เริ่มขึ้นผู้ที่มีส่วนร่วมล้วนทำกำไรเป็นกอบเป็นกำดังนั้นเสี่ยสินเปิดสถานที่ประกอบการตามรูปแบบของเมืองฮาตาแดนเหลียวตงมีสินค้าพื้นเมืองของเหลียวตงในท้องถิ่นอาจมิใช่ของมีค่าอันใดแต่พอขนถ่ายออกไปก็เป็นทรัพย์สินก้อนโตตอนนี้ทางสำนักเหลียวตงตูซือมิต้องเร่งรัดกองกำลังตามที่ต่างๆก็เร่งซ่อมสร้างจุดก่อไฟแจ้งข่าวการศึกชาวบ้านทั้งหลายก็อาสาซ่อมแซมถนนหนทาง สร้างสะพานข้ามลำน้ำเหล่านี้ล้วนเป็นหลักประกันนำมาซึ่งผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจแต่ว่าหลักประกันที่สำคัญที่สุดยังคงเป็นกำลังรบโดยเฉพาะในสภาพแวดล้อมที่ปรากฏสุนัขป่าเสือร้ายจ้องคุมเชิงถึงแม้ว่าในการศึกกับชาวตาต้าครั้งก่อนทัพหมิงจะช่วงชิงชัยชนะแต่กองกำลังที่เข้าร่วมก็บาดเจ็บล้มตายไม่น้อยจึงต้องเร่งฝึกไพร่พลซักซ้อมการสู้รบหลังจากพิจารณาจุดเด่นจุดด้อยในยุทธการครั้งก่อนจะมีส่วนช่วยต่อการศึกครั้งต่อไปนำเอาประสบการณ์จากการสู้รบมาปรับเปลี่ยนยุทธวิธีของตนเองเมื่อทำศึกใหม่ก็จะหลีกเลี่ยงจากการบาดเจ็บล้มตายและทำลายล้างศัตรูมากกว่าเดิมส่วนกองกำลังที่เข้าร่วมการศึกครั้งก่อนล้วนได้รับการปูนบำเหน็จบางคนก็ได้เลื่อนตำแหน่งบางคนร่ำรวยเงินทองคนที่เป็นโสดก็ได้ตกแต่งภรรยาแน่นอนมีนายทหารบางนายอาศัยยศตำแหน่งรับสตรีหมดจดงดงามเป็นอนุภรรยาด้วยหูตาของเสี่ยสินไม่ใช่ไม่ทราบ แต่ก็ไม่สืบสาวเอาความต่อให้มันเป็นพระผู้เป็นเจ้าก็ไม่สามารถระงับยับยั้งความต้องการของผู้คนความต้องการนี้เป็นพลังขับเคลื่อนให้มนุษย์เกิดจากคลานเป็นลุกขึ้นยืนเปลี่ยนจากกินทั้งขนดื่มเลือดสดๆเป็นสวมใส่เสื้อผ้าอาภรณ์ทุกสิ่งก็เกิดขึ้นในแดนเหลียวตงล้วนปลุกเร้าไพร่พลทั้งหมดหากพวกมันคิดไต่เต้าสูงขึ้นมีตำแหน่งสูงรับเบี้ยหวัดเพิ่มพูนตกแต่งภรรยาอนุภรรยาหนทางเพียงหนึ่งเดียวคือทำศึกสงครามพวกมัน ก็เป็นเช่นเดียวกับพ่อค้าที่ร่ำรวยขึ้นมา พบว่าสถานที่ที่น่ารังเกียจนี้ยังมีโอกาสช่วยให้พวกมันมีความเป็นอยู่ที่ดีกว่านี้พวกมันกลายเป็นกระหายสงครามเพียงครุ่นคิดว่าเมื่อใดจึงได้ออกศึกเสี่ยสินไม่หวั่นวิตกว่ากิจการกระทบถึงภาคการผลิตเนื่องเพราะภาคการผลิตในที่นี้ยังล้าหลังขณะที่การค้าคือการเสริมส่วนขาดระบายส่วนเกินเมื่อท่านพบว่าไม่มีสิ่งใดที่ท่านต้องการก็ต้องหาทางผลิตขึ้นมาแต่อย่างไรผู้ที่ทำการค้าขายเป็นส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ยังอยู่ทางภาคการผลิตเมื่อพบว่าม้าพาหนะไม่เพียงพอก็มีคนปลุกกระตุ้นให้คนเลี้ยงสัตว์เพาะเลี้ยงม้าเมื่อไม้ที่ใช้ต่อเรือไม่พอกับความต้องการก็มีคนเสนอให้ตัดต้นไม้เมื่ออาหารป่าต่างๆไม่เพียงพอกับการบริโภคก็มีคนออกล่าทั้งทำการเพาะเลี้ยงขึ้นเมื่อพวกมันพบว่าหนังสัตว์ที่ส่งออกไปช่วยให้ผู้อื่นทำกำไรมากกว่าพวกมันหลายสิบเท่าก็หันมาตัดเย็บชุดหนังเองไม่ว่าการกสิกรรมป่าไม้ประมงแม้แต่อุตสาหกรรมล้วนผุดขึ้นตามธุรกิจการค้าขณะที่ผู้คนเกิดความผูกพันกับสถานที่พบเห็นโอกาสของที่นี้เสี่ยสินกลับคิดถึงบ้านดังนั้นในฤดูร้อนที่อบอ้าวเสี่ยสินไม่คิดออกจากที่พักจึงคลุกอยู่แต่ในห้องหนังสือเขียนจดหมายถึงทางบ้านหน้าต่างทั้งสองด้านล้วนเปิดกว้างสายลมโชยพัดผ่านเข้ามานำมาซึ่งความเย็นอยู่บ้างเสี่ยสินถือพู่กันคิดอ่านว่าจะเขียนอย่างไรที่ลานบ้านมีสตรีนางหนึ่งนั่งอยู่ใต้ร่มไม้สนทนาปราศัยกันทั้งส่งเสียงหัวเราะดังสดใสนี่เป็นของขวัญที่ผู้อื่นส่งมาให้กับเสี่ยสินหลังจากเปิดศึกในแดนเหลียวตงทำลายล้างชนเผ่าอูกูเหล่าผู้นำชนเผ่าโดยรอบต่างก็แสดงมิตรไมตรีต่อเสี่ยสินชาวนีเจินเผ่าไห่ซีซึ่งคิดเข้าร่วมกับต้าหมิงก็ส่งคนมาเชื่อมไมตรีต่อจากนั้นเป็นธุรกิจการค้านำมาซึ่งโอกาสแก่แดนเหลียวตงดังนั้นเหล่าตระกูลใหญ่และผู้นำชนเผ่าในแดนเหลียวตงแม้แต่พื้นที่นูเออการซึ่งอยู่ห่างไกลออกไปพากันส่งของขวัญมาผูกสัมพันธ์ของขวัญที่คนเลี้ยงสัตว์ที่นี้ส่งให้มีอยู่สามสิ่งได้แก่ม้าพ่วงพี เครื่องหนังและทาสสตรีตอนนี้เสี่ยสินมีม้าพ่วงพีมากมายจนสามารถเปิดสถานปศุสัตว์เครื่องหนังชั้นดีที่ได้รับก็สามารถเปิดร้านค้าเครื่องหนังเทียบเท่าเสี่ยฉวนจงเมืองเป่ยผิงสตรีที่ได้รับก็มากพอที่จะจัดตั้งเป็นกองทัพหญิงขบวนหนึ่งเสี่ยสินจัดส่งเครื่องหนังเข้าด่าน มีแต่ส่งไปยังที่นั้นค่อยทำกำไรสูงสุดม้าพ่วงผีที่ได้รับล้วนยกให้กับทัพม้าแดนเหลียวตง สำหรับสตรีที่รับมาก็ส่งออกไปสตรีที่ลานตึกทั้งสองยังหา ผู้รับช่วงที่เหมาะสมไม่ได้ สตรีที่จัดส่งให้กับเสี่ยสินย่อมต้องงดงามมีทั้งสตรีชาวนีเจินชาวโชซอนชาวญี่ปุ่นชาวเว่ยอูเออหรือชาวอุยกู ชาวฮั่นยังมีสาวงามเลือดผสมอีกมากมายเหล่าชนเผ่าที่นี้อยู่รวมกันจนกำเนิดบุรุษสตรีเลือดผสมสตรีเลือดผสมส่วนใหญ่มีหน้าตางดงามส่วนสตรีที่ลานตึกทั้งสองเป็นชาวหลอซือหรือรัสเซียหนึ่งในสองเรียกว่าซานาปวาส่วนอีกนางหนึ่งเสี่ยสินจำไม่ได้พวกนางมีผมสีเกาลัดดวงตาสีฟ้าบุรุษชาวหลอซือชมชอบเรียกหาหญิงคนรักเป็นต้นไปหัวหรือต้นเบิกขาวที่น่ารักพวกนางล้วนสอดรับกับคำเปรียบเปรยนี้หากเปรียบเทียบสตรีชาวซีโอหรือชาวยุโรปตะวันตกที่จมูกโด่งเบ้าตาลึกรูปใบหน้าของสตรีชาวหลอซือรัสเซียอ่อนโยนนุ่มนวลกว่าทั้งมีรูปแบบกว่าชาวมองโกที่ใบหน้าแบนเรียบขณะเดียวกับผิวพรรณของพวกนางขาวละลานทั้งปราศจากตกกระเช่นชาวผิวขาวช่วงขาที่เรียวยาวและหน้าอกที่ตูมตั้งยิ่งเพิ่มความโดดเด่นแก่พวกนางพวกนางไม่รู้จักภาษาฮั่นหลังจากผ่านช่วงแรกที่หวาดหวั่นวิตกพวกนางค่อยปรับตัวเข้ากับชีวิตในที่นี้เนื่องเพราะในประเทศของนางยากจะมีเมืองใหญ่ที่อุดมสมบูรณ์และประชากรมากมายเช่นนี้ผู้คนสวมใส่เสื้อผ้าสวยงามอาหารการกินบริบูรณ์อากาศก็สุขสบายกว่ามากนักนี่เป็นเนื้อหาในคำสนทนาของพวกนางน่าเสียดายที่เสี่ยสินฟังไม่เข้าใจไม่เช่นนั้นคงต้องหัวร่อออกมาหากว่านำพวกนางไปยังนครหลวงอิงเทียนฝูพวกนางใหญ่ไม่ใช่ยึดถือเป็นสวงสวรรค์หรือแต่ว่าเสี่ยสินไม่คิดนำพาพวกนางกลับบ้านเนื่องเพราะตอนนี้เสี่ยสินนึกกลัวภรรยาอยู่บ้างแต่ไม่ใช่สืบเนื่องจากชาติตระกูลของฉีหมิงเอ๋อฉีหมิงเอ๋อยังไม่เคยยกตนข่มท่านแต่เสี่ยสินไม่ปล่อยให้ภรรยาของตนเองอวดโอชาติตระกูลอาจบางทีเพียงเกิดจากความรักถนอมบุรุษที่อายุสูงวัยมักรักถนอมภรรยาอายุเยาว์เป็นพิเศษเสี่ยสินพบว่าตนเองชราแล้วเพียงจากมาไม่กี่เดือนก็เริ่มคิดถึงบ้านคิดถึงภรรยาคิดถึงบุตรี ก่อนนี้มันไม่เป็นเช่นนี้ เมื่อตอนที่เจ้าเอี้ยนอ๋องประกาศยุทธการสยบเพศภัยมันจัดให้เผิงจือฉีกับเซี่ยหวีเฟยอยู่บนเกาะกลางทะเลที่ปลอดภัยถึงแม้แยกจากไปเป็นเวลานานก็ไม่มีความรู้สึกเช่นนี้นี่ย่อมมีเหตุปัจจัยอื่นเนื่องเพราะตอนนั้นเจ้าเอี้ยนอ๋องอยู่ในช่วงชี้เป็นชี้ตายแต่ตอนนี้ผิดแผกแตกต่างเพียงแต่พร้อมกับอายุที่เพิ่มขึ้นมันคิดถึงบ้านกว่าการก่อนจริงๆที่ด้านข้างของมันมีหนังสือกราบทูลฉบับหนึ่งเป็นเสี่ยสินเตรียมถวายต่อฮ่องเต้ในหนังสือกราบทูลฉบับนี้เสี่ยสินบรรยายสิ่งที่ตนเองกระทำไป ตลอดจนความเปลี่ยนแปลงน่ายินดีของแดนเหลียวตง ยังมีข้อมูลประกอบการพิจารณาอีกมากมายแต่ไม่ได้ใช้ถ้อยคำที่สวยหรูหยงเล่อฮ่องเต้เป็นเจ้าชีวิตที่คำนึงถึงรูปแบบดังนั้นมันไม่ต้องแซ่สองสรรเสริญมากความเพียงบรรยายตามความเป็นจริงก็พอสุดท้ายเสี่ยสินกราบทูลว่าหลังการศึกรอบต่อไปมันเตรียมเดินทางกลับนครหลวงเนื่องเพราะหนังสือกราบทูลฉบับเดียวไม่อาจบรรยายสภาพในปัจจุบันของแดนเหลียวตงพร้อมกันนั้นมันยังมีข้อเสนออีกมากมายต้องได้รับอนุญาตจากฮ่องเต้ยังมีหลังจากที่มันทำความเข้าใจกับสภาพของตาต้ากับวาลามันมั่นใจว่าหลังจากทำศึกครั้งต่อไปชาวตาต้าจะไม่มีกำลังรุกรานแดนเหลียวตงอีกสุดท้ายเสี่ยสินเขียนจดหมายถึงทางบ้านเสร็จสิ้นตอนท้ายของจดหมายมันบอกต่อฉีหมิงเอ๋อว่าตนเองอาจมีโอกาสกลับนครหลวงดังนั้นใช้ถ้อยคำที่คลุมเครือบอกให้ภรรยาตกแต่งประทินโฉมรอรับการโปรดปรานจากมันจากนั้นปิดผนึกจดหมายเรียกตัวคนสนิทมาสั่งให้ส่งหนังสือกราบทูลและจดหมายทางบ้านไปยังนครหลวงคนสนิทนั้นออกเดินทางไปหนึ่งชั่วยามปรากฏขุนนางนครหลวงขบวนหนึ่งเดินทางมาถึงเมืองไคหยวนประกอบด้วยขุนนางเจี้ยนตูอุ้ยซื่อหวงเจินขุนนางซื่อปินหลางจงจางซีถงทหารยศไปหู้สังกัดทัพเรือฟูโจกูโจล้วนเป็นคนที่รู้จักยังมีอีกคนหนึ่งเรียกว่าเยี่ยซื่อฮาเป็นขันทีชาวนีเจินเผ่าไฮซีและเป็นคนถือราชองค์การลับของหยงเล่อฮ่องเต้มาถึงเสี่ยสินในราชองค์การลับมีใจความว่าหอกข้างแคร่ของราชสำนักต้องอยู่ทางเหนือดังนั้นให้เสี่ยสินกระทำการอย่างเต็มที่ไม่ต้องยึดถือกับกรอบระเบียบให้ทุ่มเททำงานในแดนเหลียวตงอีกไม่นานพระองค์จะเสด็จมาตรวจราชการทางเหนือเมื่อถึงเวลาให้มาเข้าเฝ้าที่เมืองเป่ยจิงเพื่อหารือข้อราชการเสี่ยสินพออ่านจบต้องทอดถอนใจยาวดูท่าความคิดกลับบ้านคงมาลายกลายเป็นอากาศธาตุไปคราครั้งนี้หยงเล่อฮ่องเต้จัดส่งขุนนางมาหลายร้อยคน เยี่ยซื่อหาหวงเจินจางซีถงกับพวกเพียงเป็นตัวแทนส่วนหนึ่งเท่านั้น กูโจรู้จักคุ้นเคยกับชนเผ่าต่างๆในแดนเหลียวตง ระหว่างที่มันเป็นพ่อค้าโสมก็ผูกไมตรีกับหัวหน้าชนเผ่าทั้งหลายชนเผ่าเหล่านี้ความจริงเข้าร่วมกับโชซอน โชซอนก็อาศัยการเข้าร่วมของชนเผ่าต่างๆขยายอิทธิพลมายังแดนเหลียวตง ทางราชสำนักต้าหมิงได้แต่สะกดกลั้นตลอดมาแคว้นโชซอนอาศัยช่วงเวลานี้คิดข้ามแม่น้ำควบคุมชนเผ่านีเจินดินแดนที่ชนเผ่านีเจินเหล่านี้อาศัยอยู่ เท่ากับอยู่ในพื้นที่ของแคว้นโชซอน ตอนนี้ชนเผ่าเหล่านี้คิดเข้าร่วมกับต้าหมิง ต้าหมิงย่อมยินดีต้อนรับ แต่ก็ไม่สะดวกกับการดึงตัวมาอย่างเปิดเผย ในสภาพเช่นนี้ต้องการทูตลับคนหนึ่ง กูโจนับเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมที่สุด ตอนนี้กูโจมาแล้ว เสี่ยสินพอดีมอบหมายเรื่องนี้ให้กับมัน หลังจากอธิบายบอกกล่าว กูโจก็นำผู้ช่วยหลายสิบคน และค่าใช้จ่ายจำนวนหนึ่ง อาศัยศักดิ์ฐานะของพ่อค้าโสม ออกนอกด่านไปยังภูเขาฉางไปซัน เริ่มต้นภารกิจลับของมัน เยี่ยซื่อหาก็เป็นขันทีคนสนิทของหยงเล่อฮ่องเต้ มันเป็นชาวนีเจินเผ่าไฮซี การมายังแดนเหลียวตงครั้งนี้ ถือเป็นตัวแทนของราชสำนัก ไม่ว่าภารกิจลับของกูโจ ได้ผลประการใด ประวัติส่วนตัวของเยี่ยซื่อหา เป็นที่ยอมรับของชนกลุ่มน้อยมากกว่า ดังนั้นเยี่ยซื่อหาถูกส่งมาเป็นผู้ดูแลกิจกรรมทางศาสนาของชนกลุ่มน้อยแดนเหลียวตง เยี่ยซื่อหาไม่ได้มาคนเดียว หากแต่นำอดีตองครักษ์วังเจ้าหนิงอ๋องมา องครักษ์เหล่านี้เคยรับมอบหมายให้ไปขนย้ายเจี้ยจวงของธิดาหัวหน้าชนเผ่าหูหลีกาย ซึ่งตกแต่งมาเป็นพระสนมรองของเอี้ยนอ๋อง การมาของคนเหล่านี้เพื่อชิงตัวหัวหน้าชนเผ่าหูหลีเจีย ซึ่งมีนามว่าอาฮาชูมาเป็นพวกชนเผ่าหูหลีกาย ความจริงขึ้นตรงต่อราชวงศ์มองโก หลังจากที่ราชวงศ์มองโกสูญเสียอำนาจในการปกครองแผ่นดินจงหยวน ชนเผ่าหูหลีกาย ก็เปลี่ยนเป็นอ่อนน้อมต่อแคว้นโชซอน ตอนนี้อำนาจในการควบคุมเหลียวตงของต้าหมิงเพิ่มพูนขึ้น จึงคิดอาศัยความสัมพันธ์ฉันพ่อตาบุตรเขยระหว่างอาฮาชูกับหยงเล่อฮ่องเต้ ช่วงชิงชนเผ่าหูหลีกายมา หากว่ากระทำสำเร็จภารกิจของกูโจจะพบกับความสำเร็จโดยที่ลงแรงเพียงครึ่งหนึ่ง เมื่อมีผู้ช่วยอันเข้มแข็งเช่นนี้มาถึง เสี่ยสินย่อมยินดีต้อนรับ ส่วนจางซีถงสมัครใจมายังแดนเหลียวตงเอง เสี่ยสินคิดจัดตั้งสำนักบัณฑิตที่แดนเหลียวตง เพื่อถ่ายทอดวิชาความรู้ ตลอดจนการศึกษาต่างๆ ให้กับลูกหลานหัวหน้าชนเผ่า และทายาทขุนนางบูแดนเหลียวตง จึงต้องการให้ราชสำนักจัดส่งขุนนางบุญมา ในสายตาของแผ่นดินจงหยวน เห็นว่าแดนเหลียวตงห่างไกลจากความเจริญ เป็นสถานที่รองรับผู้กระทำความผิด น้อยคนที่อาสาสมัครมา แต่จางซีถงกลับมีข้อยกเว้น มันอยู่ในกรมพิธีการหลายปี เพียงเป็นขุนนางซือปิ่นการ เป็นหวงเจินอยู่ในสำนักตูฉาเอี้ยน เพียงเป็นขุนนางเล็กๆผู้หนึ่ง หลังจากติดตามฝูกัวกงไม่นาน ก็ขึ้นเป็นขุนนางเจี้ยนตูอุ้ยซื่อ หวนนึกถึงในพิธีสมรสพระราชทานของฝูกัวกงเสี่ยวจวินจู มันเป็นผู้ขานพิธีถือว่ามีความสัมพันธ์กับฝูกัวกงอยู่บ้าง ครั้งนี้อาสามาช่วยเหลือเสี่ยสินที่แดนเหลียวตง ฝูกัวกงต้องตอบแทนมันแน่นอน จึงขันอาสามาดูแลด้านการศึกษาในแดนเหลียวตงสำหรับการมายังแดนเหลียวตงของหวงเจินถือเป็นการตอบแทนน้ำใจฝูกัวกงหลังจากที่เสี่ยสินดำเนินการแก้ไขมาตรการต่างๆในแดนเหลียวตงได้รับการคัดค้านจากสำนักตูฉาเอี้ยนขุนนางอุ้ยซื่อที่นำโดยเฉินอิงทำหนังสือกล่าวโทษเสี่ยสินตลอดเวลาหยงเล่อฮ่องเต้ได้แต่แต่งตั้งขุนนางใหญ่มาควบคุมการปกครองในแดนเหลียวตงหวงเจินจึงเสนอตัวรับหน้าที่นี้เองตอนนี้เฉินอิงเป็นขุนนางจั่วตูอุ้ยซื่อ อูโยเต้าเป็นขุนนางโยตูอุ้ยซื่อ ผู้ที่นั่งเก้าอี้ตัวที่สามของสำนักตูฉาเอี้ยนคือหวงเจินเมื่อหวงเจินอาสามายังแดนเหลียวตงยังมีผู้ใดเหมาะสมกว่ามันอีกเมื่อเป็นเช่นนี้เฉินอิงชักช้ากว่าก้าวหนึ่งสุดท้ายแม้ชิงเสนอชื่อขุนนางอุ้ยซื่อที่อยู่ฝ่ายมันมาจำนวนหนึ่งแต่เมื่อมีหวงเจินคอยปกป้องฝูกัวกงขุนนางอุ้ยซื่อเหล่านี้ก็ไม่อาจทำอย่างไรเสี่ยสินได้กัวกงก่อนที่ผู้น้อยจะเดินทางมาฝ่าบาทมีโอวาทไว้เสี่ยสินกับหวงเจินนั่งอยู่ในห้องหนังสือหวงเจินโน้มหน้ามากล่าวขึ้นว่าฝ่าบาทรับสั่งว่าที่ชายแดนจัดตั้งตลาดการค้าส่งผลดีต่อประเทศและเกิดประโยชน์แก่ราษฎรให้ดำเนินการได้แต่ว่าอย่าให้ขุนนางรบกวนราษฎรถึงแม้ขุนนางอุ้ยซื่อฟ้องร้องว่ามีเครือญาติแม่ทัพรักษาชายแดนเข้าร่วมค้าขายแต่ฝ่าบาทรับสั่งว่าแดนเหลียวตงแร้นแค้นเหล่านายทหารเพียงพึ่งพาเบี้ยหวัดยากเลี้ยงดูครอบครัวได้หากว่าครอบครัวสามารถประกอบการค้า ก็ไม่มีใดไม่ได้ขอเพียงกำหนดกฎเกณฑ์ห้ามมิให้ใช้อำนาจในทางมิชอบจนสะกิดความโกรธแค้นของส่วนรวมขึ้นโดยเฉพาะยุทธภัณฑ์ของทางทหารห้ามลักลอบนำออกไปหากมีผู้ใดฝ่าฝืนไม่ว่ามีตำแหน่งสูงเพียงไหน ก็ไม่ละเว้นเสี่ยสินพอฟังต้องระบายลมจากปากคำหนึ่งแดนเหลียวตงความจริงมีทรัพยากรอุดมสมบูรณ์เช่นหนังหนูเตียวโสมคนป่าไม้และสัตว์น้ำเพียงแต่ด้านตะวันตกอยู่ติดกับข้าศึกและเพื่อควบคุมชนเผ่าอื่นในรัชสมัยหงอู่ฮ่องเต้จึงมีคำสั่งห้ามค้าขายโดยเฉพาะห้ามมิให้ขุนนางมีส่วนร่วมอย่าว่าแต่ค้าขายต่อให้ขุนนางที่รับราชการในแดนเหลียวตงคิดนำสินค้าพื้นเมืองไม่กี่ช่างกลับไปให้คนทางบ้านลิ้มรอง จะมีโทษถึงประหารชีวิตครั้นถึงรัชสมัยเจี้ยนเหวินฮ่องเต้ถึงหยงเล่อปรากฏค้าขายค่อยผ่อนคลายแต่ว่าหากครอบครัวขุนนางเข้าร่วมกับพ่อค้ายังคงถูกประณามเสี่ยสินยอมรับว่านี่เป็นเหตุให้เกิดการทุจริต แต่ตอนนี้มันคิดระดมสรรพกำลังสร้างความเจริญแก่แดนเหลียวตงหากต้องการให้พวกมันปรับเปลี่ยนจากความเกียจคร้านเป็นมุ่งมั่น ก็ต้องมีผลประโยชน์เข้าเกี่ยวข้องอยู่บ้างหากว่ามีรายรับยังดีกว่าไม่มีทุกสิ่งมีเงินติดกระเป๋ายังดีกว่ามีหน้าตาใสสะอาดไม่ว่าเรื่องใดมีผลดีก็มีผลเสีย พร้อมกับความเจริญทางเศรษฐกิจย่อมเกิดสิ่งที่ไม่ดีไม่งามอยู่บ้างแต่สามารถใช้ระบบที่รัดกุมทำการแก้ไขมิใช่พอสำลักก็เลิกรับประทานเพื่อป้องกันการทุจริตพานปล่อยให้ทั้งหมดยากจนทั่วหน้าแต่มีความคิดบางประการไม่อาจบอกกล่าวอย่างเปิดเผย ครั้งก่อนที่ทำหนังสือกราบทูลเพียงกล่าวอ้อมค้อมว่าตอนนี้ทั้งทหารและพลเรือนมีความจำเป็นต้องเข้าร่วม ตอนนี้ฮ่องเต้รับสั่งเช่นนี้ก็สามารถดำเนินการปฏิบัติแล้วเสี่ยสินผงกศีรษะรับกล่าวขึ้นว่าฝ่าบาทปรีชาสามารถนักแต่เรื่องการควบคุมดูแลได้แต่กระทำในด่านเมื่ออยู่นอกด่านยากปฏิบัติได้ที่นี้ไม่มีฝ่ายปกครองมีแต่ตึกทั้งหกซึ่งขึ้นตรงต่อหน่วยปิงปี้ซือแต่ละตึกมีผู้คนไม่กี่คน ยังทำอะไรได้อีกประการพวกมันสังกัดกองทัพ ยังสามารถจัดการกับแม่ทัพในกองที่กระทำผิดหรือ หวงเจินหยีตาลงกล่าวว่า กัวกงแหย่ท่านเจ้าพญาไม่ต้องโอดครวญแล้วฝ่าบาทรับสั่งว่าการจัดตั้งฝ่ายปกครองเป็นเรื่องสำคัญหากจัดตั้งแล้วต้องยกเลิกจะเสื่อมเสียเกียรติภูมิต่อราชสำนัก แต่กัวกงกล่าวมีเหตุผลฝ่าบาทก็คิดจัดตั้งหน่วยงานเพื่อควบคุมสถานที่ ที่นี้มีราชโองการฉบับหนึ่ง ให้กัวกงจัดตั้งหม้อฟูประจำแดนเหลียวตง ซึ่งแปลตรงตัวว่ากระโจมบัญชาการตรงกับคำว่าโชกุนของญี่ปุ่นกล่าวพลางก็ล้วงม้วนแพรสีเหลืองออกจากแขนเสื้อประคองส่งต่อเสี่ยสินเสี่ยสินยื่นมือรับมาพลางครุ่นคิด หม้อฟูหรือนั่นมิใช่ความคิดริเริ่มของชาวญี่ปุ่นหรอกหรือประเทศเราก็มีหม้อฟูด้วยหรือ มันหาทราบไม่ว่าหม้อฟูมีมาแต่โบราณกาลทั้งมีการบันทึกอยู่ในราชวงศ์ฮั่น ต่อมาทำการเปลี่ยนชื่อแต่ยังคงระบบไว้เมืองชายแดนสมัยราชวงศ์ถังถือเป็นตัวแทนของหม้อฟูที่เด่นชัด โดยพื้นฐานแล้วหม้อฟูมีคุณสมบัติพิเศษสี่ประการ หนึ่ง แต่งตั้งขุนนางได้ตามสะดวก สอง มีอิสระด้านการคลัง สาม มีสิทธิ์ในการปูนบำเหน็จลงโทษทางทหาร สี่ มีอำนาจในการสั่งการทางทหาร ในจำนวนนี้มีหัวข้อสำคัญคือสามารถจัดตั้งที่ทำการบรรจุข้าราชการได้ตามความจำเป็นนับตั้งแต่ราชวงศ์ฉินและฮั่นเป็นต้นมาอำนาจของม่อฝูบางครั้งมีมากบางครั้งลดลงส่วนอำนาจสามประการหลังมักถูกราชสำนักเรียกกลับคืนไปแต่ว่าข้อแรกต้องรักษาไว้การคงอยู่ของข้อแรกค่อยเรียกว่าระบบม่อฟูเมื่อถึงราชวงศ์สองระบบม่อฟูถูกยกเลิกไปอำนาจในการแต่งตั้งข้าราชการถูกราชสำนักริบกลับคืนแต่มีสถานที่พิเศษบางแห่งยังมีม่อฟูอยู่ยกตัวอย่างตระกูลเซอร์ต้นราชวงศ์สองซึ่งทำหน้าที่รักษาชายแดนสามารถแต่งตั้งข้าราชการเองครั้นถึงยุคกลางและหลังของซ้องเหนือจนถึงยุคซ้องใต้ยังไม่ถึงกับสูญสิ้นไปความจริงแล้วในราชวงศ์หมิง ก็มีม่อฟูแม่ทัพที่ปราบปรามโจรวอโคเช่นหูจงเซียนอุยต้าโยและชีจี้กวงล้วนรับสมัครไพร่พลเป็นการส่วนตัวเพื่อช่วยราชการทหารเพียงแต่ต่างกับยุคสมัยก่อนนี่เป็นงานประจำชั่วคราวมีแต่ตำแหน่งไม่มีสถานที่ตั้งหลังจากเสร็จงานก็ยุบเลิกไปหยงเล่อฮ่องเต้ไม่ต้องการให้จัดตั้งหน่วยราชการขึ้นในแดนเหลียวตงใหม่โดยพลการหากว่าไม่สามารถคงไว้จะเป็นที่หัวร่อเยาะของผู้คนทั้งแผ่นดินแต่จากคำรายงานของเสี่ยสินก็ทราบว่านี่เป็นโอกาสฟื้นฟูระบบราชการใหม่จึงทรงนึกหาวิธีการเปลี่ยนเป็นจัดตั้งสำนักเหลียวตงม่อฟูมอบอำนาจให้แก่เสี่ยสินอย่างเต็มที่หากว่าสำนักม่อฟูไม่สามารถคงอยู่ก็เป็นพฤติการของจงตูแดนเหลียวตงหากดำรงคงอยู่ได้ราชสำนักจะมีราชวงการให้ปรับข้าราชการทั้งหลายเป็นขุนนางบ้านเมืองคู่เขยของเราผู้นี้รอบคอบระมัดระวังยิ่ง ทั้งสามารถแก้ปัญหาเฉพาะหน้าของแดนเหลียวตง หากว่าเกิดข้อผิดพลาดก็ไม่กระทบถึงราชสำนักเสี่ยสินประคองถือราชองค์การไว้ พลันนึกถึงคำอารัมบทที่เป็นตำนานในภาพยนตร์ชุดภารกิจที่เป็นไปไม่ได้ว่าทางรัฐบาลจะไม่ยอมรับว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เทปม้วนนี้จะสลายไปในห้าวินาที ขอให้โชคดี